ก่อนที่จะไปรับฟังอยากจะฝากกลุ่มทีเด็ด วี พี ทีเด็ดบอลเต็งเน้นๆความมั่นใจ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะแจกฟรีเน้นๆในกลุ่ม วี พี เท่านั้นในกลุ่มแจกทั้งบอลสเต็ปพานำเล่นทั้งวันบอกได้เลยว่ารับทรัพย์กันตลอดทั้งวันละครับผมสำหรับใครที่สนใจสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เพื่อขอช่องทางเข้ากลุ่ม วี พี ตามลิงก์แนบใต้คลิปได้เลยครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามาวิเคราะห์ฟุตบอลคู่แรกของค่ำคืนนี้นะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลของพรีเมียร์ลีกการพบกันระหว่างทีมแมนยูอันดับหกของตารางพบกับเซาท์แฮมป์ตันอันดับสิบของตารางสนามแข่งโอลด์แทฟฟอร์ดเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งราคาบอลแมนยูต่อ หนึ่งจุดศูนย์ เรามาดูห้าเกมหลังสุดก่อนนะครับของทั้งสองทีมแมนยูเสมอสามชนะสองฝั่งทีมเซาท์แฮมป์ตันชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งเรามาดูสภาพทีมล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับแมนยูของกุนซือราฟ รังนิกเพิ่งจะบุกเจ้าเบอร์ลี่หนึ่งต่อหนึ่งในลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกเสียจากเฟร็ดกับอเล็กซ์เตลเลสสองแข้งที่ต้องรอเช็คฟิตอีกครั้งหลังได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ส่วนทางด้านของเมสันกรีนวูดอยู่ในคดีความไม่สามารถลงเล่นได้แน่นอนคาดว่ารังนิกเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีมาคัส แรชฟอร์ด คริสเตียโน โรนัลโดและเจดอน ซันโชผนึกกำลังล่าสกอร์ในแดนหน้าตามระเบียบเรามาดูทางฝั่งของด้านเซาท์แฮมป์ตันกันนะครับของกุนซือลาฟเพิ่งจะบุกเอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน สามต่อสอง ในลีกช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมวันนี้ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมเว้นเสียจากลียานโก นาธานเตล่ากับอเล็กแมคคาที่สามแข้งเลี่ยงค้างสต็อกซึ่งยังไม่หายดีคาดว่าฮาเซนฮุตเทิลเตรียมจัดทัพในระบบ สี่ สอง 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 โดยมีเชอดัมกับอาร์มันโดโบยาควงคู่ล่าสกอร์ในแดนหน้าและใช้อดัมอาร์มสตรองกับมูฮัมเหม็ดเอลยูนูซี่รับจ็อบสองกลางรุกคอยสร้างสรรค์โอกาสจากแนวหลังตามสูตรเรามาดูทัศนะของบอลทีเด็ดกันนะครับต้องบอกว่าทีมเยือนเซาท์แฮมป์ตันช่วงนี้ฟอร์มดีเข้าฝักไม่น้อยแม้เกมรับจะรักษามาตรฐานความรั่วอย่างต่อเนื่องแต่เกมรุกที่ดีกว่าเดิมแบบชัดเจนทำให้พวกเขาสามารถบุกเอาชนะสเปอร์ได้แบบสุดมัน สามต่อสอง ส่งผลให้สองเกมหลังทุกรายการกดรวมมาแล้วห้าประตูดูเหมือนว่ากุนซือราฟจะเริ่มจับทางลูกทีมของตนได้มากขึ้นสอดคล้องกับเจ้าถิ่นแมนยูที่แมตช์ล่าสุดไร้จินตนาการและโชคดวงในการปิดจ็อบเพราะมีโอกาสนับไม่ถ้วนแต่ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้ทำให้พวกเขาบุกเจ้าเบอร์ลี่หนึ่งต่อหนึ่งทั้งที่ออกนำไปก่อนตั้งแต่ช่วงต้นครึ่งแรกอย่างไรก็ดีเกมรับที่พลาดง่ายเนี่ยไม่ต่างอะไรกับคู่แข่งวันนี้น่าจะเป็นจุดอ่อนสำคัญและเป็นอุปสรรคใหญ่ในการเก็บสามคะแนนฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมของทั้งคู่แล้วมั่นใจจบเจ้าสกอร์เดิมหนึ่งต่อหนึ่งแนะนำอยู่รองประคองสกอร์รอรับซับฟันธงเชียร์เซาท์แฮมป์ตันยันไหวรองเซาท์แฮมป์ตันหนึ่งฟันธงเซาท์แฮมป์ตันเสมอหนึ่งต่อหนึ่งอัตราความมั่นใจแปดเต็มสิบครับ เรามาวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่ที่สอง การพบกันระหว่างทีมเบรนท์ฟอร์ดอันดับ สิบสี่ ของตารางพบกับคริสตัลพาเลซอันดับ สิบสาม ของตาราง สนามแข่งเบรนท์ฟอร์ดคอมมูนิตี้สเตเดียมเวลา สี่ทุ่ม ราคาบอลเบรนท์ฟอร์ดต่อเสมอ เรามาดูกันที่ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันก่อนเลยนะครับ ทีมเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยแพ้ ห้า นัดติด เรามาดูทางฝั่งทีมคริสตัลพาเลซกันนะครับ คริสตัลพาเลซเสมอ สอง ชนะ สอง แพ้ หนึ่ง เรามาดูสภาพทีมล่าสุดของทั้งสองทีมกันนะครับ เบรนท์ฟอร์ดของกุนซือโทมัสแฟรงค์เพิ่งจะบุกไปพ่ายกับแมนซิตี้ ศูนย์ต่อสอง ในลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับสภาพทีมล่าสุดก่อนลงเตะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม นอกเสียจากทาริกโฟซูซึ่งเลี่ยงเพียงรายเดียวเท่านั้น ส่วนทางด้านของคริสเตียนอิลิกเซนกับซูเรียงชองเรียน่าจะฟิตไม่พอลงช่วยทีมคาดว่าแฟรงค์เตรียมวางหมากในระบบ สาม ห้า สอง โดยมีบริยอง เอมโบโมกับโยแอนวิซ่าควงคู่ล่าสกอร์ในแดนหน้าและใช้จอสดาซินวาคริสเตียนนอร์การ์ดกับแฟรงค์ออนเยกาเป็นสามประสานแดนกลางคอยคุมจังหวะอยู่ด้านหลังตามระเบียบ เรามาดูทางฝั่งทีมคริสตัลพาเลซกันนะครับ ทีมคริสตัลพาเลซของกุนซือปาทริกวิเอราเพิ่งจะบุกเจ้านอริชหนึ่งต่อหนึ่งในช่วงลีกกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับสภาพทีมล่าสุดก่อนฟาดแข้งจะไม่มีชื่อนาธานเฟอร์กูสันแดนกลางดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีซึ่งเดี้ยงเข้ามาสดๆร้อนๆส่วนทางด้านของ ซิกฮูกูยาเต้น่าจะกลับมาฟิตไม่ทันลงช่วยทีมคาดว่าวิเอราเตรียมจัดทัพในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีจอร์แดนอายูคริสติยองเบนเตเก้กับวิลฟรีดซาฮาผนึกกำลังเป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าตาข่ายและใช้คอนเนอร์กาลาเกอร์วิลฮิลกับเจฟฟรีย์ชูปักหลักคุมแดนกลางตามสูตรเรามาดูทัศนะของบอลทีเด็ดคู่นี้กันนะครับสาเหตุที่เรทไหลลงมาอย่างชัดเจนแบบนี้ก็น่าจะเป็นผลมาจากข่าวรีเทิร์นสู่ตัวจริงอีกครั้งของสามประสานแดนหน้าซึ่งกลับมาฟิตสมบูรณ์และเตรียมออกสตาร์ทล่าสกอร์ยันยกแพ็คแน่นอนว่าเรื่องความดุดันและจัดจ้านสามารถไว้ใจได้เลยแม้จะไม่ชนะใครในลีกติดต่อกันเป็นหนที่สี่แล้วแต่อย่างน้อยๆเกมรุกก็ยังสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างต่อเนื่องและแอบเก็บชัยได้บ้างในบอลถ้วย เอฟ เอ คัพ ฉะนั้นทรงบอลดีกว่าเจ้าถิ่นเบรนท์ฟอร์ดค่อนข้างชัดเจนหลังแพ้รวด ห้าหนท้ายทุกเวทีและทะลวงแนวรับนับไม่ถ้วนกว่า สิบแปด ตุงอีกด้วยเรียกกันว่ายับยุยี่กันเลยทีเดียวครับเฉลี่ยแล้วต้องสองเม็ดยืนพื้นมองแล้วโอกาสที่พวกเขาจะพลาดถ้าคาบ้านตัวเองก็มีสูงแนะนำถือหางอาคันตุกะบุกชนะสบายใจกว่าฟันธงวางปราสาทเรือนแก้วใสแจ๋วแจ่มจริงวางคริสตัลพาเลซเสมอฟันธงคริสตัลพาเลซชนะ หนึ่งศูนย์ อัตราความมั่นใจ แปดเต็มสิบครับ เรามาวิเคราะห์บอลคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้กันนะครับวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่ที่สามการพบกันระหว่างทีมเอเวอร์ตันอันดับที่สิบหกของตารางพบกับทีมลีดอันดับสิบห้าของตารางสนามแข่ง กูดิสันปาร์ค เวลา สี่ทุ่ม ราคาบอลนะครับ เอเวอร์ตันต่อ ศูนย์จุดสองห้า ลบสิบ เรามาดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับ เอเวอร์ตันแพ้ สาม ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ส่วนทีมลีดนะครับ เสมอ หนึ่ง ชนะ สอง แพ้ สอง เรามาดูสภาพทีมล่าสุดของทั้งสองทีมกันนะครับ เอเวอร์ตันของกุนซือแฟรงค์แลมพาร์ดเพิ่งจะบุกพ่ายยับให้กับนิวคาสเซิล หนึ่งต่อสาม ทำให้ สี่ เกมลีกหลังสุดปราชัยรวด สำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงแข่งสังเวียนนั้น จะไม่มีชื่อเยลี่มิน่า เบนกอดฟรี เดมาไลเกร ฟาเบียนเดฟ อับดุลไล ดูกูเล่ และทอมเดวี่ ซึ่งกอดคอกันเลี่ยงยกแพ็คอย่างไรก็ดี จะได้แข้งบางรายกลับมาฟิตลุ้นลงตัวจริงได้อีกครั้ง คาดว่าแลมพาร์ดเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีโดมินิก คัลเวิร์ตเลวิน ยืนเป้าล่าสกอร์และใช้แอนโทนี กอร์ดอน เดลิอัลลี่ และชิชาริสัน เป็นสามประสานแดนกลาง คอยลุกคอยรับคอยสนับสนุนตามหลังตามระเบียบครับ เรามาดูทางฝั่งทีมลีดของกุนซือมาเซโล บิเอลซ่ากันนะครับ เพิ่งจะบุกเจ้าเดือดแอสตันวิลล่า สามต่อสาม ในลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมวันนี้ ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม นอกเสียจากแพทริก แบมฟอร์ด คาวิน ฟิลิป เลียม คูเปอร์ และจูเนียร์ ฟิโป้ สี่แข้งเลี่ยงค้างสต็อก ซึ่งยังไม่หายดี คาดว่าบิเอลซ่าเตรียมจัดทัพในแผนการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีแดเนียล เจมส์ ยืนหน้าล่าตะข่ายและใช้ราฟินยา โรดิโก โมเรโน กับแจ็ค แฮริสัน เป็นสามประสานกลางแดนรุก คอยสนับสนุนจากแนวหลังตามสูตรนะครับ เรามาดูทัศนะของทีเด็ดฟุตบอลของคู่นี้กันนะครับ เชื่อว่าแมตช์นี้เจ้าบ้านเอเวอร์ตันของกุนซือใหม่แฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยน่าจะกลับมาปลดล็อกกำชัยได้อีกครั้ง แม้เกมล่าสุดจะพ่ายยับให้กับนิวคาสเซิล หนึ่งต่อสาม เพราะปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บและไม่สมบูรณ์เพียบพร้อม แต่นัดนี้เจ้าตัวเผยเองว่าขุมกำลังที่หายไปบางส่วนฟิตกลับมาพร้อมลงเล่นแน่นอน ฉะนั้นเกมนี้จึงน่าสนใจนะครับ ซึ่งการมีอยู่ของดอนนี่ ฟานเดอเบก เดลี่ อัลลี่ และโดมินิก คัลเวิร์ตเลวิน คงจะเปลี่ยนมิติเกมของเจ้าถิ่นได้มากพอสมควร สอดคล้องกับทีมเยือนลีดแม้จะยิงกระจายสบายใจ แต่ปัญหาหลังบ้านรั่วไหลก็ยังแก้ไม่ตก โดยนัดล่าสุดที่เจ้าเดือดแอสตันวิลล่า สามต่อสาม พวกเขาเสีย สาม ประตูรวดในเวลาเพียง สิบสาม นาทีเศษเท่านั้น เรียกว่าจิตหลุดสมาธิเสียก็ยังไง ดูทรงแล้วไม่แน่คืนนี้อาจจะโดนเจ้าบ้านไล่บทเอาชนะได้เหมือนกัน แนะนำอยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญาฟันธงจัดไป ทอฟฟี่เมนเล่นแล้วรวย ต่อเอเวอร์ตัน ศูนย์จุดสองห้า ฟันธงเอเวอร์ตันชนะ สองต่อหนึ่ง อัตราความมั่นใจ เจ็ดทับสิบ ครับผม
ฝากทิ้งท้ายด้วยนะครับผมสำหรับกลุ่มทีเด็ด วี ไอ พี แจกฟรีพาบวกรับทรัพย์กันตลอดทั้งวันแน่นอนครับผม
ก่อนทิ้งท้ายหากเพื่อนๆมีคู่ไหนเด็ดๆพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดบทวิเคราะห์ล่าสุดเน้นๆกับทีมงานบอลทีเด็ดวันนี้ขอลาไปก่อนครับผม แล้วเราจะบวกด้วยกันฮะ